ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับ อ่า ผมให้เรียกไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวลูดคือหนึ่งกับแปดนะครับ วันนี้ <laughs> อืม นี่นะครับ ตัวรองคือสี่ครับ อืม อ่า ส่วนตัวเจาะก็ มี อ่า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าแปดนะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้า อ่า ห้าเก้านะครับ ตัวกัน ก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด นะครับ ตัวกัน ก็อืม เมื่อวานก็คงจะสมหวังกันไปนะครับ หลายๆท่าน <laughs> ก็ดีใจด้วยครับ อืม เพื่อแหมต้อนรับปีใหม่พอดีเลย เออ แต่วันนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอแนะแนวไว้สักนิด สักเล็กน้อยนะครับ ท่านใดที่ลงทุนสูงๆนะครับ กรุณาลดระดับลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเสี่ยงมากครับ เพราะตอนนี้ เอ่อ พี่ลาวสตาร์เขาไม่ค่อยปกติครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอก <laughs> ว่าผมติดตามทุกหวย ทุกฮานอย ทุก อ่า หุ้นเฮิรนผมติดตามหมดแล้วครับ อืม ก็จึงได้ อ่า แนะๆบอกๆกันไว้หน่อย เพื่อเป็นการไม่ให้ท่านเสียผลประโยชน์หรือว่าไม่ให้ อ่า ให้ท่าน อืม ลดความเสี่ยงลงมาครับ เพราะว่าอย่างลาวสตาร์งวดเนี้ย อ่า มันก็เข้ามาตั้งหลายงวดแล้ว ผมก็กลัวว่ามันจะหลุดเหมือนกันนะครับ ถ้ายังไงก็ เอาไปพิจารณานะครับ อืม ก็ อ่า ขอให้ทุกท่านโชคดีกันแล้วกันครับ เฮงๆ ปีใหม่ครับ สวัสดีครับ